สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ อเลฮานโด การ์นาโชนะครับ เจ้าหนูนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลครับ โดยประตูดังกล่าวนี้จำกันได้นะครับ เกมที่แมนยูเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ครับ อเลฮานโด การ์นาโชปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผงาดคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม โดยทางด้านการ์นาโชโชว์ลีลา bicycle kick ครับ ตีลังกาจักรยานกลางอากาศ ส่งบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างงดงาม หลังจากทางด้านเดียโก้ดาโลเปิดบอลมาให้ ตั้งแต่นาทีที่ สาม ในเกมที่บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันปาร์ค สาม ประตูต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน โดยทางด้านการ์นาโชเผยถึงจังหวะการยิงประตูสุดเหนือชั้นของตัวเองนะครับ บอกว่าแทบไม่อยากเชื่อเลย ผมไม่ได้มองว่าผมทำประตูยังไง ผมได้ยินเสียงพูดกันอื้ออึงว่า โอ้พระเจ้า มันเป็นหนึ่งในประตูที่สุดยอดที่สุดที่ผมเคยยิงได้ และผมก็มีความสุขมากๆ โดยประตูของทางด้านการ์นาโชก็สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งประตูอื่นๆนะครับ อย่างทางด้านบรูโน่นะครับ ปิโตมะ ซามาร์กอดัส แม็กอลิสเตอร์ ออสการ์ บ๊อบ คอบบี้ไมนู มาคัส รัชฟอร์ด โคล ปาเมอร์ รวมถึงทางด้านมอยเซส ไคเซโดได้ นอกจากนี้ก็ยังถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่นักเตะแมนยูได้รางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นของศึกพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่เริ่มมีรางวัลนี้ในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ส่วนทางด้านคาเซมิโร่นะครับ แหมก็มีรายงานข่าวที่ค่อนข้างจะออกไปในทิศทางที่เป็นลบนะครับ หลังจากที่อนาคตของเขากับแมนยูดีก็ดูเหมือนว่าคงจะต้องมีการแยกทางกันนะครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้ แมนยูคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ แต่ว่าทางด้านคาเซมิโร่ไม่อยู่ร่วมปาร์ตี้ฉลองแชมป์ เอฟ เอ ครับ แต่ว่าพาครอบครัวนี่บินไปพักผ่อนเฉยเลยครับ แต่ทางด้านคาเซมิโร่นะครับ กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ร่วมงานปาร์ตี้ฉลองแชมป์ เอฟ เอ ครับ หลังจากที่ทีมนี่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งที่เวมบลีย์ โดยมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนไม่มีชื่อแม้แต่เป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับเรือใบสีฟ้า หลังตอนแรกนี่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ แต่ว่าก่อนแข่งกลับไม่มีชื่อครับ โดยเอริกเทนฮากนี่ได้ระบุว่าเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บระหว่างอบอุ่นร่างกาย อันนี้ก็เรียกว่าสร้างความกังขาให้เยอะพอสมควร โดยยังมีแฟนบอลนะครับตั้งข้อสงสัยว่าคาเซมิโร่อาจจะแกล้งเจ็บเพื่อถอนตัวจากนัดชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ ครับ หลังหลุดไปเป็นตัวสำรอง นี้แฟนบอลสงสัยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแกรี่ลินิเกอร์ก็ดันมองเหมือนกันนะครับ บอกว่านักเตะน่าจะไม่พอใจครับ ที่ไม่มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ถ้านั้นไม่พอนะครับแฟนบอลยิ่งตั้งข้อสงสัยอีกว่าหลังจากคาเซมิโร่ไม่อยู่ร่วมงานปาร์ตี้หลังเกมที่บรรดานักเตะและสตาฟโค้ชฉลองกันอย่างเมามัน เขากับภรรยานะครับแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนนี่ก็ได้ขึ้นเครื่องบินนะครับแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นนะครับว่าไปพักผ่อนเนี่ยไม่ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมครับแต่ว่าไปพักผ่อนทั้งที่ทีมนี่เพิ่งจะสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยกันนะครับว่าเอ๊แสดงว่าทางด้านคาซิมิโร่นี่ก็คือคงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าฤดูกาลหน้านี่คงจะไม่ได้อยู่กับแมนยูเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฉลองหรอกเดี๋ยวไปเที่ยวกับครอบครัวดีกว่าครับ พอสโคนะครับอีกหนึ่งตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของคอบบี้ไมนูครับ โดยมีการไปสอบถามเขานะครับว่าคอบบี้ไมนูกับเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างพอสโคดีตอบกลับมาเลยนะครับว่าโอ้โหไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันเลย อายุสิบเก้าปีเนี่ยตอนที่ผมอายุสิบเก้าปีเท่ากันกับเขาในเวลานี้เขาเก่งกว่าผมสิบเท่าหลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นของทางด้านคอบบี้ไมนูในฤดูกาลนี้นะครับเรียกว่าทั้งในพรีเมียร์ลีกทั้งในศึก เอฟ เอ ครับในบอลต่างๆของแมนยูดีก็กลายเป็นตัวหลักไปแล้วนะครับยิงประตูในเกมสำคัญสำคัญหลายตอนหลายเกมด้วยแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษครับไปลุยลุยเล่นในศึกฟุตบอลยูโรอย่างไม่ต้องสงสัยครับฟอร์มแบบนี้เนี่ย ทางด้านเวรูนี่อ่ะมาก่อนนะครับฟังคำพูดของเวนรูนี่ก่อนนะครับนักเตะที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของแมนยูครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ก็ได้ออกมายกย่องเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีนะครับบอกว่าโอ้โหเขาแสดงให้เห็นเลยว่าเวลาที่เขามีบอลนี่เขาเป็นมีความสามารถขนาดไหน excellent มากๆครับและเป็นสิ่งที่ดีด้วยที่ได้เห็นนักเตะที่มาจาก Academy ครับแล้วก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจจะมีบางช่วงเวลานะครับที่ฟอร์มการเล่นอาจจะสะดุดไปบ้างแต่ว่าเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ในขณะที่พอสโคครับก็ได้ออกมายกย่องคอบบี้ไมนูด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่ามีคนมาเปรียบเทียบนะระหว่างตัวเขากับเด็กคนนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณอย่ามาเสียเวลาเลยนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกเขาดีกว่าผมเนี่ยสิบเท่าถ้าหากเทียบอายุตอนสิบเก้าปีเท่ากัน ผมชอบนะเวลาที่เขาได้รับบอลเขานิ่งนะเขาเรียกว่าสามารถที่ทำสิ่งต่างๆได้เขาสามารถที่จะยิงประตูสำคัญสำคัญได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบิ๊กเกมเขาทำผลงานได้ดีมากๆเด็กคนนี้มันช่างพิเศษอะไรเช่นนี้และอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าเด็กคนนี้ไอ้เจ้าหนูคนนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงอย่างแท้จริงอ่ะก็บอกนะครับว่าคอบบี้ไมนูนี่เลือดแมนยูอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ทางด้านอัมราบัตนะครับนักเตะมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกที่แมนยูนี่ยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่า หมดฤดูกาลนี้นี่ก็เตรียมที่จะมีการส่งคืนครับตอนแรกนี่ก็กล่าวว่าจะไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดละนะครับก็จะส่งกลับไปให้กับทางด้านฟิออเรนติน่าครับ ผลงานของเขานี่เรียกว่า ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมานี่ต้องใช้คำว่าสอบตกเลยนะครับเราเล่นในพรีเมียร์ลีกนี่ออกสตาร์ทแค่ สิบ เกมเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนใหญ่ดีก็มักจะโดนโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ ซึ่งก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆครับ แมนยูมีปัญหานะครับ นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายไม่ใช่ว่าแต่แบ็กซ้ายเลยนะครับ แทบจะทุกตำแหน่งนะนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาครับ และบางครั้งก็ต้องใช้ทางด้านอัมราบัตดีไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ว่าเกมที่แมนยูเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งแหมอัมราบัตผลงานดีมากๆนะครับเล่นกองกลางคู่กันกับทางด้านคอบบี้ไมนูนะครับ รวมถึงทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วย พอสโคนี่ถึงขนาดเอาไปเปรียบเทียบกับทางด้านกัตตุโซ่เลยนะครับ ตำนานของเอซีมิลาน มีออปชันในการซื้อขาดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าตัวของอัมราบัตถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการที่อยากจะให้เขาย้ายมาอยู่แบบถาวร นี่ก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าทั้งฟูลแลมและก็คริสตัลพาเลซนี่ก็ต้องการอยากจะได้อัมราบัตด้วย เขาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมรู้แล้วหรือเปล่าว่าผมจะอยู่ที่ไหนในฤดูกาลหน้ายังแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะต้องมีการพูดคุยกัน การอยู่ที่นี่แน่นอนมันก็เป็นอีกออปชันหนึ่งที่น่าสนใจ ผมรู้ดีว่ามันเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องทำผลงานให้มันดีกว่านี้อยู่แล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมด้วย มันไม่ง่ายเลยกับการลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ว่าผมก็พยายามที่จะสงบนิ่ง แล้วก็พยายามที่จะฝึกอย่างหนัก แล้วก็ได้รับผลตอบแทนนะครับ ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองครับ เดี๋ยวพวกเราจะมีการพูดคุยกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ใครล่ะที่ไม่ต้องการอยากจะเล่นให้กับทางด้านแมนยู แต่ว่าทุกๆฝ่ายจะต้องแฮปปี้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการนั่งพูดคุยกัน แล้วก็จะดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของผู้จัดการทีมบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าแมนยูดีจะเอายังไงครับ เอริกเทนฮากนี่ออกมาท้าทายแล้วนะนะครับว่าอ้าวก็ลองดูนะครับ ถ้าอยากจะปลดผมก็ปลดได้ เดี๋ยวผมก็จะไปพาทีมอื่นนี่สามารถจะคว้าแชมป์ได้ อยู่กับแมนยูสองฤดูกาลคว้าสอง trophy ครับ ขนาดมิเกลอาร์เตต้านี่ยังทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วจะมาปลดผมได้ยังไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอยากปลดก็ปลดได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสร้างความยิ่งใหญ่ เดี๋ยวก็จะไปคว้า trophy ให้กับทีมอื่นๆอีก อ่านี่ทางด้านเอริกเทนฮากนี่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆครับเขาบอกตอนที่มาคุมแมนยูนี่แมนยูนี่เรียกว่าเละเทะไปหมด แต่เขาก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คว้าสองแชมป์ในสองปีครับอ่าก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารแล้วล่ะนะครับว่าจะเอายังไงครับทีนี้อัตราต่อรองล่าสุดนะครับของว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากแมนยูนี่มีการปลดเอริกเทนฮากนะครับเต็งหนึ่งนี่ก็คือทางด้านเครอนแมคเคนนาครับแมคเคนนานี่คือ confirm แล้วนะครับว่าถ้าจะคุมทีมเนี่ยถ้าไม่คุมทีมอิปสวิชทาวน์นะครับก็จะมาคุมแมนยูเท่านั้นครับเชลซีเขาไม่มองนะครับคือจะมาคุมแมนยูเท่านั้นครับเต็งสองนี่เป็นทางด้านโพชิโน่ครับอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับโทมัสทูเคิลอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งโทมัสทูเคิลนี่ถึงขนาดฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเขาเชื่อนะครับว่าโทมัสทูเคิลกับแมนยูเนี่ยมีการตกลงทางวาจากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยทำให้โทมัสทูเคิลเนี่ยมีความมั่นใจครับว่าไม่อยู่กับทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกต่อไป เดซาบี้ครับอยู่ที่ สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง เกเรกเซาเกตครับ สิบสอง ต่อ หนึ่ง แกรมพอตเตอร์กับโทมัสแฟรงค์อยู่ที่ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง อวาริมครับ สิบหก ต่อ หนึ่ง ซินดีนซีดานครับ ยี่สิบ ต่อ หนึ่ง ฮันซี่ฟลิกกับหลุยส์เอลิเก้ ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่ง อันนี้น่าจะตัดทิ้งไปได้แล้วล่ะนะเพราะว่าฮันซี่ฟลิกนี่เขาก็ไปเป็นผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนานะครับ ส่วนหลุยส์เอลิเก้นี่ก็คงจะอยู่คุมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในยุคที่ไม่มีเอ็มบัปเป้ครับก็เดี๋ยวสร้างทีมกันใหม่ครับสำหรับทางด้านเปแอสเช และก็พบกับ Inside Manager ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ